เอ้า
ข้าต้องการจะคุยกับเจ้า
ครับครับท่าน
มาด้านหลัง
ครับครับครับ
จริงข้าไม่อยากขึ้นไปบนนั้น
ได้ครับ
เขาอึดอัด
ครับครับ
จะมีคนมาเจอ
นะครับสวัสดีครับ
ลงมา
ครับงั้นทุกคนเดี๋ยวผมเปิดกล้องหลังนะไป แม่นางจำปาเหรอครับ แม่นางจำปาอยู่กับผมวันนี้ นางไปหาผมครับผมก็ ดูแลนางอยู่ครับตอนนี้
นางสบายดีไหม
สบายดีครับ จริงๆเนี่ยผมจะให้นางมาด้วยนะแต่นางดื้อ
พ่อของนางจะไม่ออกมาอีกแล้ว
ครับ
นางแอบออกมาตอนนี้พ่อของนางกำลัง ตามหา
สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ทุกคนครับวันนี้ผมต้องรีบออกมาจาก ป่านะที่ผมเข้าไปอยู่ในนั้นก็คือที่ห้าง ผมต้องรีบออกมานะเพราะว่า พี่แฝดเล็กเนี่ยไปแจ้งข่าวให้ผมทราบนะ เพราะว่า พี่แฝดเล็กไปไปบอกกับผมว่าตอนนี้ แม่ของน้องจำปา ออกมาหาผมนะซึ่งมาถามหา ของซึ่งมาถามหาแม่นางจำปาว่าแม่นางจำปาได้มาอยู่นี่ไหม แต่พี่แฝดก็น่าจะรู้นะว่าแม่นางจำปา ไปอยู่กับผม วันนี้ผมก็เลยต้องรีบออกมานะเพราะว่า ผมกลัวว่าจะมีอันตรายเกิดขึ้นผมก็ต้องรีบออกมาคุยกับเขา และอย่างพี่แฝดเล็กเนี่ยบอกกับผมว่า แม่ของน้องจำปาเนี่ยอยากคุยกับผมนะ ก็วันนี้ผมกลับมาถึงละผมก็เลยมาเปิดคลิปให้ดูนะ ตอนนี้ผมอยู่ข้างๆบ้านผม ตรงสวนข้างๆบ้านผมนะแต่ไม่ใช่ เป็นของบ้านผม ก็ ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและฝากพี่ๆช่วยกันติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ด้วยนะครับทุกคน ก็ ไปทุกคนเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันก่อนตอนนี้ อย่างผมทิ้งให้แม่นางจำปาเนี่ยอยู่กับองครักษ์อยู่นะตอนนี้ให้นางอยู่ตรงนั้นไปก่อน ผมพยายามเรียกนางมาแล้วนะแต่นางก็ดื้อที่ไม่อยากมาเขากลัวว่าถ้ามาที่เนี่ยเขา จะไม่ได้ อยู่กับผมนะ ไปทุกคนไว้พบกันตอนที่ผมเดินไปที่บ้านกันไป มาทุกคนตอนนี้ก็ เดินมา ข้างบ้านแล้วนะ <coughs> ก่อนต้องรีบออกมานะทุกคน นี่เพิ่งจะ แปดเก้าโมงนะก็ถึงแล้วนะเพราะว่าออกมาก็เช้ามืดเลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่า เขามีเรื่องคุยอะไรกับผมหรือเปล่าหรือจะออกมา บอกผมเกี่ยวกับ ผู้นำเมืองลับแลหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ทุกคน ก็ ผม แต่ที่ผมออกมาเนี่ยฝนยังไม่ตกเลยนะผมอยู่ที่ในป่าที่ห้างที่พวกผม ได้ไปนั่งนะกับพี่แฝดที่พี่แฝดสร้างไว้ก็ไม่ตกนะพอผมกลับมาถึงบ้านเนี่ยฝนกลับตกนะทุกคน ก็บ้านผมรู้สึกว่าเงียบๆนะไม่มีใครอยู่เลย เดี๋ยวอันดับแรกผมมาดู สวนหลังบ้านผมก่อนตอนนี้ ก็ เหมือนพี่แฝดหรือเปล่านะ จะทำการปลูกพริกเพิ่มตรงนี้นะ ก็เจ้าหมาตัวนี้ก็มา ตามผมมานะเป็นหมาที่บ้านเนี่ยมันรู้ว่าผมกลับมามันก็เลยเดินตามตูดผมมาเรื่อยๆเลยนะ ไปทุกคนเดี๋ยวเข้าบ้านกัน ตอนนี้ก็ เดินเข้าบ้านไปเตรียม ของให้กับ แม่น้องจำปาดีกว่าทุกคน ก็ ลำไยก็ขึ้นนะที่เนี้ย ที่บ้านผมเนี่ยที่หลังสวนผมเนี่ย มันเป็นลำไยอะไรก็ไม่รู้นะ เม็ดมัน ใหญ่นะเนื้อมันน้อยแต่รสชาติมันค่อนข้างที่จะดีนะทุกคนผมก็ไม่รู้ว่ามัน ต้องทำยังไงให้เม็ดมัน เล็กนะและให้เนื้อมันเยอะๆนะทุกคน ไปเดี๋ยวผมเข้าบ้านกันนะ ครับไปเตรียมน้ำเตรียมท่า ให้กับ แม่ ของน้องจำปานะทุกคน ก็ บ้านก็ไม่มีใครอยู่นะ บ้านก็ล็อกนะทุกคน เจอไหมนะ บ้านล็อกไว้นะ ผมว่าพี่แฝดน่าจะไปธุระกันหรือเปล่านะ ถึงไม่มีคนอยู่บ้านเลยรถยนต์ก็ไม่อยู่นะผมคาดว่าน่าจะออกไปธุระข้างนอกกัน ส่วนน้องต้นไม้ก็ ไปเรียนนะทุกคนเพราะว่า โรงเรียนก็เปิดแล้วนะทุกคน ผมเปิดไฟนะทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยว อยู่กองเล่ร่านกันเลยนะไม่รู้ว่าไปไหนกัน พัดลมก็ไม่ปิดกันโอ้โห น่าจะออกกันแต่เช้านะ ไม่ได้ปิดอะไรเลยทุกคน พัดลมพัดลมก็ไม่ปิด ไปทุกคนเดี๋ยว ผมเตรียมน้ำก่อนนะ ให้ แม่ของน้องจำปาเนี่ยดื่ม ผมก็กลับมาเหนื่อยๆเหมือนกันก็ อันนี้ก็เป็นน้ำผึ้งนะ ไปทุกคนเดี๋ยว ผมก็จะนั่งรอก่อนนะเพราะว่า ผมคิดว่าอีกไม่ไกลไม่นานเท่าไหร่ละ เพราะว่าเดี๋ยว แม่ของน้องจำปาเนี่ยก็ออกมานะ ผมก็พยายาม หาดูตลอดนะ ต้องพยายามดูหลังบ้านด้วยเผื่อ แม่นางออกมาเนี่ย ผม แต่เมื่อวันนั้นที่พี่แฝด เห็นนะเขามากับองครักษ์ด้วยนะไม่รู้ว่าเป็นองครักษ์ดีหรือไม่ดีนะผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ไปทุกคนเดี๋ยว ผมจะขอนั่งรอนั่งพักให้หายเหนื่อยก่อนนะ ฟังจากเสียงผมตอนนี้นะรู้สึกว่าเหมือนจะแหบแหบแล้วนะ เพราะว่าเดินทางมาเนี่ยก็ รีบกลับมา ให้อย่างไวที่สุดเลยนะเพราะว่า ผมต้องกลับมาคุยกับ แม่ของน้องจำปานะถ้าผมเสร็จตรงนี้แล้วผมก็ต้องกลับไปที่นั่นต่อเพราะผมบอกกับแม่นางจำปาไว้ว่าถ้าผมเสร็จธุระตรงนี้แล้วผมก็จะเดินทางกลับไปต่อนะ แต่ผมไม่รู้ว่าวันเนี้ยจะมีอะไรหรือเปล่าหรือต้องให้ผมเนี่ย ไม่ได้กลับอันนี้ค่อยมาว่ากันอีกทีว่าจะยังไงนะทุกคนก็ต้องรอให้แม่นางของน้องจำปาเนี่ยออกมาก่อน ตอนนี้ก็ ถึงบ้านละรีบจัดเลยกระโปรงกระเป๋าก็ไม่ได้เอาออกนะทุกคน ไม่เป็นไรเดี๋ยว ผมก็ จะนั่งรอ ก่อนนะนั่งพักให้หายเหนื่อยก่อน ผมขอตั้งกล้องตรงนี้นะก็ นั่งพักนั่ง พักผ่อนไปก่อนเรื่อยๆจนกว่า แม่ของ น้องจำปาจะออกมานะทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยว ก็ นี่นะ ผมเนี่ยไว้ ของที่ผมเตรียมไว้นะ <coughs> ที่ผมเตรียมไว้รอบแรกนะก็คือผมไม่ได้เอามานะผมเก็บไว้ที่นั่นหมดเลยเดี๋ยวผมกลับไปเนี่ยผมจะซื้อของใส่กระเป๋านี้กลับไปนะ หรือเตรียมจากที่บ้านนี้ไปก็ได้พวกข้าวสารนะทุกคนผมจะไปหุงแบบ วิธีบ้านๆเลยนะใส่ในกระบอกไม้ไผ่นะทุกคน เดี๋ยวผมขอดื่มน้ำสักครู่นะทุกคนผมรู้สึกว่าเสียงผมมันแปลกๆนะ ก็ จะรอดูก่อนสักพักใหญ่ๆนะถ้า นางแม่ของนางจำปาเนี่ยยังไม่มา ก็คงต้องเดินทางไปที่นู่นต่อเพราะว่าผมปล่อยให้นางเนี่ยอยู่คนเดียว ไม่ได้อยู่คนเดียวนะอยู่กับองครักษ์นานเกินไม่ได้นะ เดี๋ยวนางเนี่ย จะ กลัวกังวลว่าผมหลอกนางหรือเปล่านะ ก็ เหนื่อยทุกคนเอางี้ดีกว่าทุกคนไว้ให้ แม่นางของน้องจำปาออกมาผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะ ตอนนี้ก็จะขอพักไปก่อนนอนพักไปก่อนนะทุกคน เพราะว่าเหนื่อยจากการเดินทางมาเนี่ยก็ ล้าเหมือนกันนะทุกคนไปเดี๋ยวขอพักก่อนนะ ไปทุกคน ทุกคน ช่วงที่ผมนอนไปเนี่ย ผม รู้สึกว่าเหมือนผมได้ยินเหมือนมีคนมาเรียกผมอยู่ตลอดเวลาเลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่า อาจจะส่งสัญญาณมาถึงผมแล้วหรือเปล่า ก็ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไม่นอนละ เดี๋ยวผมก็จะขอ รอ แม่ของนางจำปาออกมาดีกว่านะ ก็จะขอรออีกสักพักใหญ่ๆถ้านางยังไม่มาผมก็คงต้อง รีบกลับไปหาแม่นางจำปาก่อน เดี๋ยวแม่นางจำปาเนี่ย จะ ไม่สบายใจนะ คิดว่าผมโกหกนางอีกว่าผมเนี่ยจะกลับไปหานางนะ ก็จริงๆผมก็พยายามกล่อมนางให้นางมาหาแม่นางด้วยนะ แต่นางก็ดื้อรั้นไม่อยากจะมา ก็ กลัวว่าจะต้องกลับไปที่เมือง กลัวว่านางเนี่ยจะไม่ได้ออกมาหาออกมาอยู่กับผมนะทุกคน ก็ ไม่เป็นไรไปทุกคนไปพบกันตอนที่ แม่ของนะเอาน้องจำปาออกมาดีกว่านะ ไปทุกคน ทุกคนตอนนี้ก็ รอพักใหญ่ๆแล้วนะ ก็ ยังไม่มีวี่แววที่ จะเห็น แม่ของนางจำปาออกมาเลยนะ เดี๋ยวก็ ผมเนี่ยจะขอเดินทางไปเข้าป่าต่อแล้วนะ เพราะว่า มันจะเสียเวลานะ เพราะว่าผมต้องเดินทางไปอีกไกลทุกคน ก็นี่ก็ จะเป็นเวลาสองสามโมงแล้วนะที่ผม รอ แม่ของน้องจำปามาหาผมก็ยังไม่เห็นมีใครมาเลยนะ หรือเขาอาจจะมาวันหลัง
ชายกิจ
แต่ อ๋อ
วันนี้ข้าต้องการจะคุยกับเจ้า
ครับครับท่าน
มาด้านหลัง
ครับครับครับ
จริงข้าไม่อยากขึ้นไปบนนั้น
ได้ครับ
เขาอึดอัด
ครับครับครับ
เกรงจะมีคนมาเจอ
นะครับสวัสดีครับ
ลงมา
ครับอย่างทุกคนเดี๋ยวผมเปิดกล้องหลังนะไป ครับท่าน ผม ก็กลับมาถึงนานแล้วครับที่มารอ แม่ครับผม
ลูกของข้า
ตอนนี้แม่นางจำปาเหรอครับ แม่นางจำปาอยู่กับผมวันนี้ นางไปหาผมครับผมก็ ดูแลนางอยู่ครับตอนนี้
นางสบายดีไหม
สบายดีครับ จริงๆเนี่ยผมจะให้นางมาด้วยนะแต่นางดื้อไม่มาครับเขากลัวว่าถ้าเขามาเนี่ยแม่จะเอาเขากลับไปอยู่เขาก็เลยไม่กล้ามาครับ
กลัว ลูกข้าสบายไหม
มาหอนอะไรชายกิจ
บนวัดครับน่าจะเป็นพวก แมวที่อยู่ตามวัดที่เขามาปล่อยอะครับ
อืม
แล้วก็
แมววัดใช่ไหม
ใช่ครับ
เจ้าดูแล ลูกสาว นายข้าดีหรือเปล่า
ดีครับผมดูแลอย่างใกล้ชิดเลยครับ
เจ้าแน่ใจนะ
ครับ
ถ้าเกิด พระธิดาเป็นอะไร พวกข้าไม่ไว้ชีวิตเจ้าแน่
ตอนนี้ผมไม่ได้ให้แม่นางจำปาอยู่คนเดียวครับผมให้อยู่กับองครักษ์ที่ ท่านผู้นำเคยส่งมาให้ผมอะครับ
คนนั้นออกจากเมืองลับแลไปแล้ว มันไม่ใช่คนของพวกเราแล้ว
ครับ ผมให้เขาดูแลอยู่ครับเขาก็ ดีครับ
นี้ ไม่ต้องการจะพูดอะไรกับชายกิจ พวกเรามีเวลาใหม่ๆ แล้วชาย
แล้ว ที่ออกมานี่ท่านผู้นำเมืองลับแลไม่รู้เหรอครับ
ใช่ พวกข้าแอบออกมา
ข้ารู้
ครับ
เป็นห่วงลูกสาวข้า
ไม่ต้องเป็นห่วงครับผมดูแลให้อย่างดีครับ เดี๋ยว ผมเนี่ยก็จะให้นางกลับเหมือนกันครับถ้าผม กลับไปถึงที่ห้างที่ผมอยู่ครับ ผมจะให้กลับไปหาแม่ครับ
กลับไป ไม่รู้ว่า พ่อของนางจะให้ออกมาอีกไหมนะ
ครับตั้งแต่
เพราะนางแอบออกมาตอนนี้พ่อของนางกำลังตามหา
ครับ ผมเข้าใจครับผมก็ต้องยอมรับครับว่า ผมจะได้เจอไม่เจอผมก็ต้องยอมรับครับ ก็ ผมก็จะพยายามอธิบายให้นางเข้าใจนะครับเพราะว่านางเนี่ย ดื้อดื้อเลยครับไม่ค่อยจะฟังเหตุผลเท่าไหร่
พ่ มาวันนี้ข้าก็ไม่มีอะไร
อ๋อครับ
มาแค่ออกมาตามหาลูกสาว
อืมครับพอดีว่าผมเนี่ย ก็ได้ยิน มาจากพี่ชายผมอีกทีว่า แม่เนี่ยมาตามหาลูกลูกสาว ซึ่งมาหาผมด้วยผมได้ยินผมก็เลยรีบ
ใช่
กลับมาที่บ้านครับ
นายหญิงครับ
ใช่
นายหญิงต้องการ ไปหาพระธิดาเองกับตัวหรือเปล่า ข้าจะพาไปให้ให้กิจนำทางครับ
ผมไม่สามารถบอกที่ตรงนั้นได้ครับ
ทำไม
ว่าเป็นที่ที่ผมยังไม่อยากให้ใครรับรู้ครับเพราะว่าผมอาศัยอยู่ที่นั่นเพื่อหลบซ่อนตัวครับ ผมยังบอกไม่ได้ที่
และนี่คือแม่นาง
เดี๋ยวผมจะพานางออกมาครับผมไม่ให้ใครเข้าไปที่ตรงนั้นครับ
นายท่าน
ผมเข้าใจความเป็นห่วงของ ท่านแม่ครับ
ไม่เป็นไรข้าขอแค่ลูกสาวข้าสบายดี กินดี นอนได้ ก็พอแล้ว
ครับ
ถ้าพระธิดาเป็นอะไรไป ไอ้กิจ เจ้าไม่มีทางให้อยู่เป็นสุขแน่
ครับ
ข้าก็พอจะรู้เรื่องราวความเป็นมาอยู่นะ ชายกิจ
ครับผม
เข้าใจ ทั้งสองฝ่ายแล้ว
ครับ
ก็ฝากชายกิจดูแลตัวเองด้วยนะช่วงนี้
ครับผมก็ต้องคอยระวังตัว
ครั้งนี้ ถ้าแม่นางจำปาจับเจ้าได้ เจ้า ตายแน่
ครับผมจะระวังตัวให้ดีที่สุด ขอบคุณครับที่มาบอกเรื่องนี้ให้ผมทราบและให้ผมระวังตัวครับ
ข้าคิดถึงแม่นางจำปาเหลือเกิน
เดี๋ยว ผมเสร็จธุระนี้เดี๋ยวผมก็จะกลับไปที่ที่ผมอาศัยอยู่ให้นะผมจะกลับไปส่งน้ำด้วยครับ ผม
แต่เจ้า ไว้ใจองครักษ์ตนนั้นได้อย่างไร
ไว้ใจครับเพราะว่าเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อผมมากเลยครับ
เจ้าแน่ใจใช่ไหม
แน่ใจครับ
มันยอมทิ้ง หน้าที่เพื่อไปปกป้องเจ้าเนี่ยนะ ไอ้ท่าน ท่านจะเอาอย่างไรต่อ
ข้าก็ต้องตามหาข้าก่อน แค่ข้ารู้ว่าแม่นางจำปาสบายดีข้าก็
ครับผม
พอใจแล้ว
ครับพี่ครับ ก็ ดูแลนางเต็มที่ครับ เดี๋ยวเสร็จจากธุระตรงนี้คุยกับพวกท่านเสร็จผมก็จะรีบเดินทางเข้าไปที่ตรงนั้นต่อเพื่อไปอธิบายให้แม่นางจำปา ทราบและรู้ว่า แม่ของนางมาตามให้เจ้ากลับเมืองไปก่อน ผมต้องอธิบายให้นางฟัง แล้วก็ให้นางเนี่ยดูคลิปว่าผมมาคุยกับแม่นางจริงๆครับ ถ้าผมไม่มีอะไรให้นางดูเนี่ย นางก็จะไม่เชื่อนางก็จะดื้อจะอยู่ต่อนะครับ
ด้วยรักกันนะ
ครับผม
ท่าน เราต้องเดินทางกลับแล้วครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมนำจะสงสัยว่าเราหายไปไหนกัน เชิญครับ
ขอบคุณครับท่าน
ข้ากลับละชายกิจ
ครับ สวัสดีครับ
ข้าฝากดูแลลูกสาวข้าด้วยนะ
ครับ
อย่าให้นางเป็นอะไรไปเด็ดขาด
ได้ครับผม
ฝากความคิดถึงถึงนางด้วยนะ
ครับ
ข้ารอนางเสมอนะ
ครับผม
ไปละข้ากลับละ
ครับครับ
ไปองครักษ์ โอ้ย
เลย
ก็ องครักษ์กับ แม่ของ ดวงดีก็กลับไปแล้วนะไปทุกคน ก็ได้รับรู้เรื่อง แล้วนะว่าจริงๆเขาแค่ต้องการที่จะมาหา แม่นางจำปานะไปทุกคนก็ ทุกคนครับเดี๋ยวผมก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะจะขอรีบ เดินทางกลับไปที่ที่ผมอาศัยอยู่นะไปบอกแม่นางจำปาให้แม่นางจำปาเนี่ยดูคลิปนี้ด้วยนะว่าผมกลับมาคุยกับแม่นางจริงๆแล้วแม่นางก็ อยากให้นางเนี่ยกลับไปอยู่ที่เมืองก่อนเพราะว่าตอนเนี้ย พ่อของนางกำลังไล่ล่าตัวนางให้กลับเมืองอยู่นะ ไปทุกคน ไปพบกันคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ